เอาเอาเอาถ้าเป็นปูตาจะน่ายกันบ่เป็นชิมาหลักทางกันเด้อไปเมื่อไผเมื่อมันอยู่มองไผมองมันอยู่มองเจ้าที่เจ้าอยู่เด้อบ่เป็นสิมาหลักทางหลักหนากันแล้วนีิได้มันบ่เห,ห,หนนม็แมนแนวเด้อยไ,ไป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 นั่นแหละเนี่ยบัดบุไปไป,ไป,ไ,ปไปอยู่ไปอยู่มองเจ้าอยู่ฝุ่นไป ไปคนบุญยอมไปนี่คนบุญยอมไปมาลัดหนาคอนี่รัดจะเอ้าแล้วก็นอนถ่ายไปเด้อเบิ่งคนโอ้ยคนยันหลุดเหยียบแจ้วไปไปบุญยอมไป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  บายอมไปบ่หนีไปแล้วไปแล้วเด้อคนไปแล้วนี่เห็นบปะคนไปแล้วไงเลยงูเหลือมก็เปน็นงูธรรมดาเลงูเหลือมนี่เหลือมงามงามนี่คนไปแล้วคนไปแล้วเอาเอาเอาขอกระิีมือกาอนคนไปแล้วขอยกระิีม,มือ